กินหมดไหมเนี่ย หมดหมดยัง กินให้หมดจะได้โตไวๆ โตจะทันพี่แล้วเนี่ย โอ้ยนี่เนี่ยโตขึ้นสวยนะเนี่ย โตขึ้นสวยเนี่ย ลูกสาวใครเนี่ย ฮะ ชื่ออะไรคะ
ค่ะ
อันนี้เขินเหรอ ฮะ อันนี้เขินเหรอคะ อ่ะพอแล้วป๊าไม่แซวแล้ว บ๊ายบายท่านผู้ชมกัน บายค่ะ